เพราะนั้นหน้าตารัฐบาลสูตรการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอยู่ในหัวหรือยังเนี่ยแกบอกว่าตอนนี้ก็ยังไงก็ต้องรอให้มีการ รับรองผลการเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็พยายามทำให้สมองปลอดโปร่งนะฮะแกบอกว่าตอนนี้แหมต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยแล้วก็ต้องคิดเรื่องนี้ด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยหน้าตารัฐบาลที่จะออกมาใหม่เนี่ย แกบอกว่ายังไงก็ตามจะมีแต่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาบางคนใช้คำว่าหล่อกว่าเดิม
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าประชาชนเชื่อว่าบุคลากรที่มีอยู่ในรัฐบาลมีความสามารถเป็นที่ชื่นชมของพวกท่าน
นะฮะ
การที่จะถอยให้กลับมาแย่กว่านี้มันเป็นไปไม่ได้มีแต่ทำให้ดียิ่งขึ้นถือเป็นความตั้งใจของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนให้มามากมายขนาดนี้จะทำอะไรเล่นๆเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้เพราะมีคะแนนเสียงเหล่านี้คอยกดหัวบ่าอยู่ต้องตอบสนองต่อความมั่นใจและความเมตตาของประชาชนนะฮะ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็ตามข่าวนี่คือช่วงบ่ายวันนี้นะฮะพรรคภูมิใจไทยเขาเรียกประชุมว่าที่สส ทั้ง 193 คนและแกนนำพรรคก็นอกเหนือจากแสดงความยินดีพูดคุยแนวทางกันแล้วก็ เตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆหลังจากที่ คณะกรรมการกกต.ประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะดำเนินการอะไรกันต่อไปแล้วในช่วงเย็นนะฮะก็อย่างที่ว่าก็ ขึ้นรถแห่รอบพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ เห็นบอกว่าผ่านร้านเย็นตาโฟไอ้ลูกชิ้นเล็กๆอ่ะที่ชื่อดังเนี่ยนะแกก็อยากทานฮะ แกบอกว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่โครงการคนละครึ่ง plus กลับมาอย่างแน่นอนซื้อ1ชามได้2ชามนี่
นะครับ
ผ่านร้านเย็นตาโฟเจ้าดัง
นะฮะร้านเย็นตาโฟเจ้าดังลูกชิ้นลูกเล็กๆนี่ผมขออภัยจริงๆนะฮะชาวบ้านก็เรียกลูกชิ้นหัวนมนะฮะลูกมันเล็กมาก นะครับแต่ว่าอร่อยทีเดียวนะฮะทำจากเนื้อปลาแท้อะไรทำนองอย่างนั้นนะฮะเคยมีโอกาสได้ทานอยู่เหมือนกัน
อืม ฮะ อืม
นะครับความเคลื่อนไหวพรรคอื่นนะครับพรรคอื่นๆดีกว่านะครับ พรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับนอกจากนะฮะแอนอกนะฮะยินดีให้มีการนับคะแนนใหม่ในพื้นที่ที่พรรคกล้าธรรมได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อวานนะครับยังออกตัวนะครับว่าไม่ใช่มี57เสียงนะฮะตามที่นะฮะผลการเลือกตั้งนะฮะรายงานการออกมานะครับณขณะนี้มีอยู่ในมือถึง80เสียงนะครับหลายคนตกอกตกใจกันบอกว่าเอ๊ะไปหามาจากไหนนะฮะก็แน่นอนฮะคอการเมืองพุ่งเป้าไปที่บรรดาพรรคเล็กต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่พรรคไทยรวมพลัง6เสียงเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะซึ่งมีรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสัก10กว่าพรรคได้นะครับผมจำตัวเลขได้ไม่
อืม ฮะ ก็มีการคาดการณ์กันนะฮะว่าถ้ารวบรวมบรรดาพรรคเล็กที่อยู่ในข่ายที่จะดึงเข้ามา
ชัดๆครับ
อยู่ใน เป็นพันธมิตรร่วมในรัฐบาลชุดใหม่ ถ้าจะดึงเข้ามานะจะมีทั้งหมดเนี่ยรวบเสียงดูแล้ว
ครับ
24 เสียงฮะ
ครับ
ก็จะเป็นไทยรวมพลัง5 5บวก1นะฮะก็คือ 6 เสียง พลังประชารัฐนะฮะ5นะฮะมีพรรคเศรษฐกิจของคุณลุงรังสีเนี่ยนะฮะ3นะฮะมีพรรคเพื่อชาติไทย 2 รวมใจไทย 1 แล้วก็พรรคที่เหลือเนี่ยตั้งแต่รวมใจไทยพรรคใหม่พรรคไทยทรัพย์ทวีพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคมิติใหม่รวมพลังประชาชนทางเลือกใหม่พรรคโอกาสใหม่เนี่ยพรรคละ1เสียง รวบรวมมาได้นี่ก็จะเป็นสสเขตสัก9แล้วก็บัญชีรายชื่อ15นะฮะก็24ฮะคุณพี่หนุ่ม
ครับนะฮะ
อันนี้เอาเฉพาะที่อยู่ในข่ายที่น่าจะดึงมาได้นะแต่บางพรรคเขาอาจจะไม่มาอย่างเช่นประชาชาติ พรรคของคุณหญิงหน่อยพรรคของคุณพีรพันธ์อันนี้อยู่ในข่ายที่อาจจะไม่เข้านะฮะ
นะฮะประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะฮะไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์นะฮะสาลีรัฐวิภาค
อืม อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งไทยภักดีนะฮะนายแพทย์วรงค์
อ่าฮะ
เดชกิจวิกรมรวมไปถึงเสรีรวมไทยด้วยนะครับของ
ฮะ ฮะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับซึ่งถ้าผลที่ผมว่ามานี่อาจจะอยู่ในข่ายนะฮะที่จะไม่เข้าร่วมรัฐบาลนะครับโดยการ
ฮะ
ชักชวนนะฮะของทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
ก็ถ้าเอา 24 ตัวเลขนี้ 24 ไปบวกกับพรรครัฐบาลที่น่าจะเป็นแกนหลักนะก็คือพรรค
ครับ
ภูมิใจไทย 193 แล้วก็บวกของผู้กองธรรมนัส58 เนี่ยนะฮะ บวก 24 เนี่ยมันจะได้ประมาณ 275
ครับ นะครับ
ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่พอดีพอดีแล้วก็ท่าทีของแกนนำหลักของภูมิใจไทยก่อนหน้านี้อย่างคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยแกก็บอกมันไม่จำเป็นต้องถึง300หรอก
ครับ
เอาให้มันมั่นคงแล้วก็บริหารจัดการได้ดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนะฮะล่าสุดมีสูตรใหม่เกิดขึ้นนะครับหลายสื่อรายงานนะครับ
อ่า
ภูมิใจไทยเป็นแกนนำบวกกล้าธรรมบวกเพื่อไทยบวกพลังประชารัฐนะฮะประกอบด้วย4พรรคการเมืองนะครับตัวเลขนี้ทะลุไปเอากลมๆนะฮะประมาณสัก330เสียง
อืม
นะครับในว่านะครับเพื่อให้เสถียรภาพมั่นคงนะครับแต่จำนวนเสถียรภาพนะฮะของรัฐบาลเนี่ยไม่ความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเรื่องของมือในสภาอย่างเดียวนะฮะ
อืม
มันเป็นเรื่องของหน้าตาเป็นเรื่องของนโยบายนะฮะซึ่งนะฮะฉากแรกนะครับที่ปรากฏโฉมกับผู้คนนะครับท่ามกลางความคาดหวังอย่างมากมายนี่ถ้าออกมาแล้วไม่ว้าวนะฮะ
ฮะ
งานหนักเลยสำหรับนายกอนุทินนะครับที่ผมว่านี่ยังไม่ชัดเจนยังไม่ลงตัวนะครับเป็นกระแสข่าวต่อเนื่องจะชัดเจนก็ต่อเมื่อนู่นแหละครับนะฮะกกต.รับรองสส 500 เขตแล้วครับและนำไปสู่การรายงานตัวต่อสภาผู้แทนราษฎรเปิดประชุมสภานั่นแหละนะอันนั้นชัดเลย
อืม ครับ อ่า